ทีก้า มาช่วยพี่ตกแต่งต้นคริสต์มาสกันเร็ว <coughs> น้อง พี่นะตกแต่งไม่ไหวแล้วนะ น้องมาช่วยพี่เร็วนะ ใกล้จะวันเทศกาลคริสต์มาสอีกแล้ว ตกแต่งสนุกเลยล่ะที่นี้ นี่ทีก้าลูก ไปช่วยพี่นิชาเขาตกแต่งห้องเร็ว ตกแต่งต้นคริสต์มาสไง ของโปรดลูกไม่ใช่หรอ ทำไมลูกหน้าตาแบบนั้นล่ะจ๊ะ สิวก็ขึ้นอีกด้วย นั่นไม่ใช่สิว ทีก้าแค่เป็นผื่นขึ้นเฉยๆ ทีก้าเป็นภูมิแพ้น่ะ แพ้ขนหมา อ๋อ ใช่แม่ลืม แม่ขาทีก้าปวดฟันนะคะ เอ้า ฟันจะหลุดอีกแล้วเหรอ ฟันโยกเหรอ เปล่าค่ะ แต่ทีก้าปวดฟัน สงสัยฟันจะหลุดละมั้ง ฟันโยกโยกอยู่ใช่ไหมะ หนูไม่ได้โยกค่ะ แต่หนูปวดฟันจริงๆนะแม่ ปวดฟันอย่างนั้นเหรอ ทีก้าเร็วมาช่วยกันตกแต่งเร็ว พี่ไม่รู้ว่าจะเอาอันนี้ไว้ตกแต่งตรงไหนดีนะ สวยงาม <laughs> เอทีก้า อย่าบอกนะว่า ทีก้าจะฟันผุอีกเนี่ย ทีก้า ค่ะแม่ เมื่อวานเนี่ยลูกไปกินลูกอมมาหรือเปล่าอ่ะ ใช่ค่ะ กินทัฟฟี่ด้วย แม่ว่านะ ลูกน่าจะฟันผุแน่ๆเลยอ่ะ ไปหาหมอฟันกันไหม ไม่เอา อะไรนะแม่ ทีก้าฟันผุเหรอคะ แม่ก็ว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าทีก้าบ่นว่าปวดฟันก็มานานแล้วนะ และที่สำคัญเนี่ย ทีก้า แปรงฟันไม่สะอาดอีกด้วย ขี้ฟันเต็มฟันหมดเลย แม่ว่านะ พาน้องไปหาหมอฟันเถอะ โอเคค่ะ ไปลูก มาทีก้าไป อ้าวแล้วพ่อล่ะ พ่อเฝ้าบ้านนี่แหละ พอแม่กับลูกกลับมาแล้วเนี่ยทำกับข้าวให้กินด้วยนะ ข้าวไข่เจียวใส่กะเพราหมูกรอบ ได้ พ่อทำอาหารไม่เก่งอะ ทำไงดี คุณผู้ชมช่วยพ่อทำอาหารหน่อย เดี๋ยวไปซื้อหน้าบ้านเอาก็ได้ โอเคครับ คนไข้ครับ พอดีว่าหมอขออนุญาตดูฟันก่อนนะครับ เชิญอ้าปากครับ ฟันคน ฟันหนูเนี่ยน่าจะฟันผุนะครับไหนขอดูหน่อยนะครับ ลุกขึ้นเนอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาลง เยี่ยม คุณหมอขออนุญาตดูฟันนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ผิดอันผิดอันครับ นี่ อันนี้เลยนะครับฟันตรงนี้เนี่ยมันมีผุนิดนึง ฝั่งตรงนี้นะครับสองตรงนี้นะครับเดี๋ยว หมอจะให้มาอุดฟันอีกทีนะครับ ทีก้านี่แปรงฟันไม่สะอาดใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่แน่ๆเลย สวัสดีค่ะพอดีว่าลูกสาวเนี่ยฟันผุอยากให้คุณหมอเขามาดูหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ ได้ครับไม่ทราบว่าจะมาซื้อแปรงสีฟันกับยาสีฟันก่อนไหมครับหรือจะซื้อน้ำยาบ้วนปาก อ่ะได้ค่ะ เอาอันนี้ค่ะ แล้วก็แปรงสีฟัน ไหมขัดฟันด้วยค่ะ อ๋อที่สำคัญก็ยาสีฟันด้วย นี่ครับ ขอบคุณค่ะ เชิญเข้าข้างในด้วยครับอ่ะพี่เข้าไป เอาแม่ เดี๋ยวแม่ยืนรอข้างนอกเนี่ยแหละลูกสองคนเข้าไปเลย ขอบคุณค่ะคุณหมอ โอเคอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พอดีว่า น้องหนูอะค่ะฟันผุก็เลยอยากให้คุณหมอมาเช็คดูใหม่อีกทีค่ะ ได้ครับให้น้องมานั่งก่อนนี้ครับนะครับผม เดี๋ยวคุณให้พยาบาลลากเก้าอี้มาให้นี่ค่ะ เชิญนั่งเลยนะคะ ค่ะ เชิญกลั้วคอกลั้วปากก่อนนะครับ ค่ะ มันจะไม่เจ็บใช่ไหมคะ หมอไม่รู้เหมือนกันหมอบอกไม่ได้ อ้าว สู้ๆนะทีก้า โอเค อันไหนเอ่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่มันดัดฟัน ดู อันนี้ค่ะ ให้น้องลองใส่ดูก่อนนะคะ ค่ะไม่เจ็บใช่ไหม เดี๋ยวหมอน้องอ้าปากไม่ค่อยกว้างเดี๋ยวหมอให้ใส่นะครับ โอเค โอ้โหมีขี้ฟันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ขี้ฟันก็เยอะ โอ้ฟันตรงนี้ฟันผุแน่ๆเลยครับ หมอดูหน่อยนะอ้าปากกว้างๆ ขี้ฟันเต็มเลยครับ ผุเต็มด้วย500ซี่เนี่ยเฮ้5ซี่เนี่ย โหน้องเรา น้องไปทำอะไรมาเนี่ยแปรงฟันหรือเปล่าเนาะ โหขี้ฟันเต็มเลยครับใหญ่โตมโหฬาร ข้าผักเต็มนะครับผม น้องได้แปรงฟันมาบ้างหรือเปล่าครับ ไม่ได้แปรงฟันแล้วค่ะเมื่อเช้าก็ไม่ได้แปรงเฮ้ น้องทำไมน้องทำแบบนี้จ๊ะลูก ใครลูกเธอฉันน่ะเป็นน้องพี่นะจริงด้วย ฟันก็ผุขี้ฟันก็เยอะ อีแถมยังเหม็นอีกต่างหาก ฉันน่ะจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ย น้องขาน้องแปรงฟันที่นี่เลยนะคะ อ่ะนี่ น้องเอาไปแปรงนะอ่ะเดี๋ยวพี่แปรงให้แปรงอย่างนี้นะครับ หนูลองแปรงเองนะคะลูก หนูไม่เคยแปรงฟันเลยอะค่ะหนูแปรงฟันไม่เป็นแปรงให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ฮะ อะไรนะคะลูก หนูไม่เคยแปรงฟันเลยค่ะ จุ้ย หมอขออนุญาตดูฟันก่อนนะครับ อ่ะหนูขึ้นลูกหนูลุกขึ้นลูก ลงไปนะครับเดี๋ยวน้องนอนก่อนนะ เดี๋ยวหมอดูฟันของหนูให้ ฟันน้อง หัวใจ นี่น้องครับ ฟันหลอนี่กี่ซี่แล้วนะครับเนี่ย ฟันหลอ2ซี่ค่ะ อุ้ยจริงๆมัน5ซี่แล้วโน่นนะมันอยู่ข้างในอีก อุ้ยตายแล้ว นี่หนูไปกินลูกอมทอฟฟี่เลยเปล่าเลือกข่าวครับ กินค่ะกินทุกวันเลยข้าวเช้าแทบไม่กินเลยค่ะกินแต่ขนมลูกอมมาค่ะอะเจ้ยน้องเราเป็นบ้าไปแล้ว ตายแล้วแปรงฟันด่วนจีเลยค่ะน้อง นี่โอ้ยเดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่นะเดี๋ยวพี่แปรงให้ใหม่นะ เดี๋ยวหมอแปรงให้นะคะเดี๋ยวหมอก็แปรงให้ได้ค่ะอุ้ย ฟันนี่น่าเกลียดมากเลยเนี่ยหนูไม่ได้แปรงฟันมากี่ปีแล้วเนี่ย สักประมาณ5 ปีแล้วค่ะ5 ปีบ้าแล้วน้องน้องอายุไม่ถึง5เลยน้องอายุแค่3เองจริงด้วย น้องขา น้องคือหมอเนี่ย ทำไม่เสร็จหมดแล้วเนาะครับก็คือไฟสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ ค่ะ โอเค ช็อกไปเลยเนี่ยไม่เคยแปรงฟันมาเลยเนี่ย เอาแปรงสีฟันมาค่ะหนู หนูครับ ฟันเนี่ยหนูเริ่มดีขึ้นหนูหายเจ็บหรือยัง หายเจ็บแล้วค่ะ ฟันเนี่ยหมอทำให้เสร็จแล้วนะ ก็ฟันหายผุแล้ว แต่ทีหลังเนี่ยหนูต้อง หมอทำไมนะคะ หมออุดฟันให้เสร็จแล้วครับ นี่ฟันน้องก็ใสสะอาดอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามัน ยังเหลืออีกนิดนึง คือว่าเดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยหมอจะนัดมาใหม่นะ แต่หนูเนี่ยคราวหน้าเนี่ยหนูต้องไปแปรงฟันนะครับ ไม่ใช่ให้มันเหม็นขี้ฟัน <coughs> เหม็น เนี่ยหนูครับหนูต้องแปรงอย่างนี้ เข้าใจไหมครับ เนี่ยสองซี่เนี้ยเนี่ยหนูอะ ฟันผุนะ หนูต้องแปรงให้สะอาด อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ฟันผุนะครับ อ่ะ เนี่ยหมอให้เอาไปเลย เอาไปดูฟันแบบนี้ แล้วก็ไปฝึกทำเองบ้างนะครับ ขอบคุณค่ะ แค่นั้นแหละ ฟันเราก็สะอาดแล้ว นะหนู ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ย เด็กคนนี้นี่ ฟันไม่เคยแปรง เหม็นก็เหม็น ผุก็ผุ โอ้ อุ้ย เป็นยังไงมาบ้างจ๊ะลูก หมอบอกว่า ฟันผุฟันเหม็น เสื่องสกปรกเต็มไปหมดแล้วค่ะ นี่หนูหมอให้ครับ อุ้ย เอาไปฝึกแปรงฟันบ้างนะน้อง ค่ะ ทีหลังหนูแปรงฟันด้วยนะจ๊ะน้อง ไม่นั้นเนี่ย ทำไมคะ พี่เป็นลมเลย ทำไมอะ กลิ่นเหม็นปากอะสิ พี่อยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นอยู่เลย ดีนะตอนนี้เริ่มหากลิ่นหายไปบ้างแล้ว นี่ เดี๋ยวแม่กลับไปนะ แม่ไม่ให้ลูกกินลูกอมเลยนะจ๊ะ ค่ะ นั่นก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครเคยฟันผุบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์มาด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ย ดูฟันคนไข้แล้วนี่ จะเป็นลม